สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในช่องเหรียญของรักของหวง ก็มาพบเจอกันแล้วนะคะ พี่น้องขาในช่วงนี้ วันนี้เหรียญที่นำมาให้รับชมเป็นเหรียญที่ บอกกันตรงๆก่อนจะ พูดคุยกันนะคะว่ายังไม่มีราคานะคะแต่ว่าเป็นเหรียญ UNC ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีราคาทีเดียวนะคะถ้าเป็นเหรียญใหม่ที่เก็บไว้ไม่ จริงๆนะคะก็จะมีราคาเหมือนกันแต่ก็เราไม่เกิน20 บาทนะคะ ที่ไม่ผ่านการใช้ที่นะคะสำหรับ เหรียญที่ผ่านการใช้ในท้องตลาดแล้วก็เพียงแต่เราเก็บไว้เพื่อให้มันครบๆพอโซ่นะคะเพื่ออนาคตข้างหน้า อาจจะอ้าไม่ได้ในท้องตลาดเราก็ได้ดีใจว่าเราได้มีเหรียญ เก็บไว้ให้ คนรุ่นหลังเด็กรุ่นหลังได้รับชมกันแล้วนะคะ สำหรับ ช่องที่ ก้าวไปติดตามนะคะก็เป็นช่องเหรียญ หลายๆช่องนะคะ เขาก็ออกตัวให้เห็นชัดๆกันแล้วนะคะให้ฟังชัดๆกันว่า บางช่องก็ยังไม่มีการรับซื้อและก็ ยังไม่มีการขายนะคะก็เหมือนช่องนี้ยังไม่มีการรับซื้อแล้วก็ยังไม่มีการขายนะคะถ้าเก็บเหรียญหาเหรียญ ได้ในโพโซที่ดังๆนะคะมากๆนั่นถึงจะขายนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ขายถ้าการรับซื้อก็บอกหลายๆครั้งในทุกๆคลิปว่ายังไม่มีเบี้ยซื้อนะคะเป็นช่องชุนๆแล้วก็ยังไม่ได้ มีคนติดตามมากมายที่นี่ที่ท่านก้าวมาช่วยติดตามไม่ถือว่าเป็น พระคุณมากๆแล้วนะคะเพราะว่าช่อง ยังไม่ปั้นกด YouTube ที่ก็ยังไม่ได้ เบียร์จาก YouTube ที่นะคะแต่ว่าได้มาโรยต้องโรยได้ทุ่มเบียร์นั้นบ่อยซื้อเหรียญที่ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะคะแต่นี่ยังไม่ได้อะไรที่นะคะคน เข้ามาชมอิดเดียวเวลาในการชมก็น้อยเกินนะคะก็ไม่รู้ว่าปลื้อกันนะคะเป็นช่องที่ไม่ดังก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องจะเมตตาเอ็นดูนะคะถ้าว่าเมตตาก็ก้าวมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะขอบพระคุณมากๆค่ะ เหรียญนี้ก็ราคา25 สตางค์นะคะด้านล่างก็เขียนบอกไว้เรียบร้อยแล้วว่า25 สตางค์ นะคะพศก็2543ด้านนี้ก็เขียนว่าประเทศไทย นะคะก็มีพระเจดีย์อยู่ตรงกลางถ้าว่าดูในคลิปเนียน ผลกับเนื้อไม้ที่โตก็จะไล่ไปหมดนะคะซี่ก็ไม่ชัดเจน การทำคลิปก็ไม่ได้มี ลวดลายไม่ได้มีการทำอะไรที่น่าตื่นเต้นนะคะ ก็เป็นการให้รับชมธรรมดาตั้งวางบนโต๊ะแล้วก็ถ่ายคนเดียวทำคนเดียวนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ด้านหน้าก็พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็ทรงพระองค์ครุยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ควรจะเก็บให้มีนะคะ 2543 แม้ว่าราคาจะไม่สูง เป็นเหรียญที่หลายๆ ท่านอาจจะไม่ปรารถนา แต่ถ้าเราเก็บครบมาเรียงตาม พ.ศ. ยกเว้น พ.ศ. ที่เขาไม่ผลิต เขาไม่ว่ากันนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเก็บได้นะคะ การผลิตนะคะก็ประมาณ 200 ล้านว่าๆ นะคะ ที่ว่าเศษก็เป็นหมื่นเป็นพันเลยนะคะ 200,098,000 นะคะ จากการไปศึกษามา ใน พ.ศ. นี้ก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชม ช่วงนี้นะคะก็มีคนเข้ามารับชมหลักสิบเลยนะคะ แต่ว่าเป็นหลักร้อยหลักพันนั้นน้อยที่สุดนะคะ ฉะนั้นหวังว่าหลายๆ ท่านคงจะเข้ามาส่งกำลังใจนะคะ ไรไม่ไรเปิดดูเล็กๆ น้อยๆ ให้พอได้สัก 1 นาทีนะคะ ถ้าว่าท่านว่าหวังยอดวิว ทุกช่องหวังทั้งเพนะคะ โดยเฉพาะช่องเอียด ช่องเล็ก ช่องนี้ก็หวังให้ยอดวิวมากนะคะ ทำคลิปอยู่ปีหวาแล้ว ยอดวิวก็ได้เท่านี้ แล้วก็มีคนที่เอ็นดูก็เข้ามากดติดตามให้ก็เพิ่มขึ้นทีละอิดทีละอุ้ยนะคะ แล้วก็การกดชมนั้นน้อยนะคะ บางทีไม่ถึงนาทีก็เลยไม่ได้ยอดวิว ไม่ได้ชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงต้องเป็น 4,000 ชั่วโมง ไม่รู้ทำกันสักกี่ปี หว่างอีได้เบี้ยจากยูทูบมาซื้อเหรียญนะคะ ถ้าว่าเอาทุนเองที่ยังอยู่ก็ไม่มีนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนะคะ คงจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ